สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ เต้ยลาแล้วค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเราจะมาสอบถามพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีเดี๋ยวค่ะพี่น้องเด้อมา เป็นจังไหนในเมื่อรับชมสาวน้อยแหละเป็นจังไหนแน่โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องอ่ะอันนี้คือเดี๋ยวเฮาสิมาสอบถามเขาเรียกอะไรนะ หลังจากที่ได้รับส้มสาวน้อยแล้วเนาะ อ่าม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 า
เลิกแล้วเหรอ เลิกแล้ว
เต้ยลาแล้ว เอ้า เฮาอันมื้อนี้ได้มาฟังสาวน้อยแล้วเป็นจังไดแน่
มวนบ่ตอบได้ด้วย
ม่วนบ่ม่วนบ่เร็วเอา
มวนเอามวนเมืองมันหลุดจังเมาบ่เมา
บ่ <laughs> เออไม่อันนี้เราแบบว่า เดี๋ยวเพิ่มมาดีก่อนซื้อหมวกมาดีก่อนซื้อหมวกมาดีก่อน
บ๊ายบาย
เฮาเบิ่งสาวน้อยแล้วเป็นจังไดแน่รู้จักจังได
ม่วนแต่ว่าบ่พ้อน้องอุ๋งอิ๋งมื้อนี้มาเดึกโพด
เอามาจักโมง
มาตีหนึ่งเกือบตีสองมั้ง
ตีหนึ่งกับตีสอง
เออ
อ๋อแต่ว่า ถ้ามาช่วง ตีหนึ่งตีสองนี่โชว์เป็นจั่งใดแหน่
มามาทันลำเลืองแล้ว
เอาเอาเอาแบบว่าเอาแบบว่าความจริงเด้
มาทันลำเลือง
ลำเรื่องก็ช่างเอาความจริงที่เราเราสัมผัส ว่า ม่วนหรือบ่ม่วนอันนี้ความจริงเลย
ม่วนดนตรีฮาวดี
บ่แม่น
ม่วนม่วนพี่น้องม่วนดนตรีฮาวดี
อย่าเพิ่งเด้อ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  ความจริงที่เราได้สัมผัส
ม่วนดนตรีฮาวดีอยู่แต่ว่ากะ ลางเพลงก็เต้นบ่เป็นเพราะว่า
อ๋อ
เพิ่นลำเพิ่นเพลงหยังบุ <laughs>
<laughs> เออบางบ่แม่นบางเพลงอาจจะว่าเราอาจจะบ่คุ้นเคยเราจะเออเออๆๆๆ
เออก็สิแบบเออแม่นบ่คุ้นเคยเราก็ เต้นแต่เพลงซุมหมอลำธรรมดาซี้เนาะ
อาๆๆโอเคแต่ว่า
ฝากแหน่เด้อพี่น้องม่วนอยู่ม่วนม่วน
สาวน้อยเพชรแพงม่วนอยู่เนาะ
แม่นแต่มื้อนี้บ่พ้อน้องอุ๋งอิ๋ง
บ่พ้อ <laughs> เออโอเคๆๆค่ะขอบคุณค่ะ
มาดึกโพด โอเคบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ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 เดี๋ยวสอบถามก่อน
เออแม่นบ่
วันนี้มากี่โมง
โอ้ยวันนี้มาได้ทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ
ทุ่มหนึ่งแล้วสอบถามก่อนว่ามาดูสาวน้อยรู้สึกยังไงเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยสนุก
ไม่เดี๋ยวไม่เราเอาแบบไม่อวยนะเอาแบบความจริง ไม่ต้องกลัวทัวร์ลงเดี๋ยวนี้จะอันนี้เอง
จริงจริง จริง เลิศมากแม่ จริง เลิศมาก
โชว์
อืมชอบ
โชว์เป็นยังไงเราสามารถตีได้นะ
ใช่ชอบมาก
ไม่เอาเอาไม่เอาจริงๆอันนี้เราสามารถตีได้เอา ไม่ต้องกลัว <laughs> เดี๋ยว <laughs>
วันนี้รับเรื่องอะไรคะ
เดี๋ยวเด้อตั้งแต่ตั้งแต่เข้ามาฟังทุ่มหนึ่งเนาะจนมาตอนนี้เอาหูเซิงใด
มวนดนตรีหามแห้งแม่
แล้วตีหาแห้งแต่ว่า เข่าล้ำเรือง
รับเรื่องเหรอบ่ได้ฟังเข้าห้องน้ำ ช่วง
<laughs> ล้ำเรือง
ช่วงรับเรื่องเข้าห้องน้ำตลอดเลย
ล้ำเรื่องอย่าง
บ่รู้
บ่รู้แต่อ่าบ่แม่นอันนี้เราเว้าความจริงว่า ถ้าถ้าเป็นแบบว่าเรามาฟังลำอีหลีเราจะต้องจับจุดได้ว่า เขาลำอิหยังอิหยังแม่นบ่
แม่นแต่แต่เรามาฟังหมอลำอีหลีอะเราจะรู้ว่าเขาลำเรื่องอิหยังแต่นี่บ่ได้เข้ามาตั้งแต่เริ่มต้นไง
อ่าอ่า แต่แต่เรามาฟังเบิ่งสาวน้อย เป็นจั่งใดรู้สึกจั่งใดแหน่
ก็ก็สนุกดี
เอาแบบไม่อวยเลยนะ
ใช่
เอาแบบเอาแบบจริง ๆ เลยเราสามารถติมาได้
มาจริงจริง
ช่องพี่ไม่ต้องกลัวพี่จัดการเอง
ใช่ก็ก็ไม่ได้อะไรนะ ก็แบบเออสนุกดี เพราะว่าเพิ่งออกมาจากค่าย
เออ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  <laughs> เดี๋ยวจะไปแกใหญ่
เพิ่งออกมาจากค่ายก็เออมา
<laughs> เออเออเออจะใครเออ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 
ออกมาจากค่ายก็มาเจอสาวน้อยเลย
เออเดี๋ยวนะ
ก็เพื่อนก็ชวนมา
เดี๋ยว ถามก่อนว่าคำถามหนึ่งเรามาทันช่วงคอนเสิร์ตไหมทันไหมช่วงคอนเสิร์ต
มามาตั้งแต่เริ่มต้นเลยแต่ไม่ได้เข้ามา
ไม่ได้เข้ามา
ใช่
แล้วเราเราแล้วเราเข้ามาในงานเนี่ยช่วงช่วงไหน
ช่วงประมาณสี่สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มนี่คือเกือบเกือบเข้าลำเรื่องแล้วเนาะใช่ไหมโชว์อ่าทันโชว์ของอันสะบัดไหม
ใช่ สะบัด
ของปันปัน
ทัน ทัน
ทันโอเคไหมรู้สึกยังไง
ทันแต่แต่เข้ามาแป๊บเดียวก็ออกไป
ออกไปเดี๋ยวเราเราออกไปอะไร
ใช่ อ่ะ
<laughs> เดี๋ยวนะเออเออโอเค <laughs> เดี๋ยวโอเคอ่านฟังก่อนเนาะ
บ่แม่น ออกออก
โอเคเดี๋ยวสำหรับสำหรับโดยรวมแล้วสาวน้อยเรารู้สึกยังไง
ก็
ไม่ต้องปรับอะไรตรงไหนไหมเอาที่เอาแบบว่าที่เรารู้สึกจริงๆว่าสาวน้อยสนุกไหมแล้วต้องปรับอะไรยังไงเราพูดมาเลยไม่เป็นไร
ก็ ก็สนุกไม่ไม่ต้องปรับอะไรก็สนุก
อ่าสนุกอยู่แล้วเนาะเพราะว่าสาวน้อยมันเขาเรียกอะไรเต้ยอยู่แล้วเต้ยแบบเต้ยเสด็จอยู่แล้วใช่ไหมโอเคงั้นก็ขอบคุณนะคะโอเคโอเคค่ะเดี๋ยวมาถามอีกสวัสดีจ้าคนสวยเพิ่งกลับมาแล้วสวัสดีค่ะป้าสวยแห้งสาวพงอุดรอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอสอบถามสอบถามหน่อยว่าวันนี้เรามาดูสาวน้อยเข้าหูจุดไหนแน่อันนี้เรามาตั้งแต่เริ่มต้นไหมหรือว่า
สนุกอยู่ ใช่
ประมาณตีหนึ่งเที่ยงคืน
ตีหนึ่งนี่คือน่าจะเป็นช่วงลำเรื่องแล้วเนาะแต่ว่าถามว่าเราเข้ามาช่วงตีหนึ่งลำเรื่องแล้วแล้วหลังจากนั้นปุ๊บเราก็อยู่ในนี้ตลอดเรารู้สึกยังไงบ้างอันนี้อันนี้ไม่อันนี้คือพี่ให้พูดแบบความจริงเนาะแบบเราสามารถพูดได้ว่าตรงไหนโอเคหรือว่าเอาแบบที่เรามาเที่ยวแล้วเรารู้สึกโอเคอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็โอเคอะค่ะก็สนุกเอ่อเครื่องเสียงก็ดี
ก็จะโอเคหนึ่งโอเค
แดนเซอร์ก็โอเคค่ะมา
แล้ว ก็โอเค
มาถึงช่วงแดนเซอร์เต้นพอดี
อ๋อแล้วช่วงลำเรื่องเราได้ฟังไหมว่าเขาลำเรื่องอะไรแบบเราปะติดปะต่อได้ไหม
เต้นท้ายๆพอฟังอยู่
ได้อยู่เนาะแล้วเรื่องเต้ยล่ะโอเคไหมให้สาวน้อยเท่าไหร่
ได้
ถ้าเกิดว่า ลำเรื่องเนาะสมมตินะเต็มสิบแล้วให้เท่าไหร่อ่ะ
ให้แปด
ให้แปดโอเค พี่น้องจะมาเด้อว่าก็สวยแท้อะอ้าสาวพวกเราสวยเด้อไม่อ่ะอันนี้อันนี้คือเราสอบถามความจริงเนาะอะไรที่มัน อ่าที่เราต้องไปปรับปรุงเราก็ต้องไปปรับปรุงใช่ไหมอันนี้คือเราพูดแบบแบบว่าเราไม่อวยใช่ไหมล่ะเนาะเราพูดแบบความจริงใช่ไหมอ่านี่นะคะอู้สวยจริงๆแต่ว่าวันนี้โดยรวมแล้วสาวน้อยเป็นยังไงบ้าง
โอเคค่ะ
โอเคเนาะโอเคอันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องดีค่ะ
นอะไรนะ
ชื่อดีค่ะ
ช่องน้องดีโอเคฝากน้องดีด้วยนะคะขอบคุณค่ะคนสวยโอเคเดี๋ยวเรามาฟังอีกหนึ่งกลุ่มแล้วกัน นี่กลุ่มนี้คนกลุ่มนี้โอ๊ย คนคุยธุระกันอยู่บ่นี่คนสวย คนสวยไม่เห็นนะ มาพี่ มาพี่ ขึ้นไปไกลแท้มาพี่ <laughs> โอเคอ่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องเดี๋ยวถ้ามาขอแก่งสาว เดี๋ยว อันนี้คือนางฟ้านางฟ้า อย่าเพิ่ง มาพี่มาพี่ก่อนมาฟังพี่ก่อนเอามาฝั่งนี้ก่อนมานี่ก่อนนี่ มาให้สัมผัสเร็วเร็วเร็ว เออว้า สวัสดีค่ะ <laughs> อ่ะเพิ่งมาเจอ ไปอยู่ไหนมาคะ
นอนมาสองชั่วโมง
นอนสอง
นอนบนรถเกือบมาตื่น
<laughs> เอาอ่ะแล้วพี่น้ำยืนได้มาไหมไม่มา
ไม่ได้มาปล่อยปล่อยปล่อยผีมา
อ๋อ
ปล่อยผีน้อย
เออโอเคโอเคค่ะเพราะตอนนี้เดี๋ยวกำลังทำสัมภาสัมภาษณ์อยู่ ใช่คนมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยใช่คือเราเราอยากรู้ว่า คนที่เขามาเที่ยวอ่ะเขารู้สึกยังไงอันนี้คือเราพูดแบบว่า ให้เขาแบบพูดพูดแบบว่าพูดแบบเรียวๆความจริงเลย อะไรไม่ดีคือไม่ดีอะไรคือแบบว่า สนุกหรือไม่สนุกอะไรก็พูดมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เรียวๆเนาะ
แมน
น้องโมมี่
เออทักกันเองล่ะค่ะแมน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 ก็คือตอนนี้เป็น อันนี้เป็นช่วงแบบว่าสอบถาม เอฟ ซี ใช่อ่ะเดี๋ยวมาถามแกนี้แล้วกันเนาะอ่ะมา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 ค่ะ พี่น้องตามมาค่ะ ก็หันทำโอกาสให้สัมภาษณ์สัมภาษณ์พี่สองคนแล้วกันเนาะได้ไหม
มาได้
เอาอ้าย
เอาว่ายัง
บ่ได้มาสั่นมันมา บ่ได้เด้อเดี๋ยวได้ก่อน อ่ะอ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เดี๋ยวเพิ่งนี่ล่ะเจ้าซบตากล่องก่อน
อย่ามาสบายจากคนเมา
ก็แบบเมาคนเมาพูดความจริง เอออ่ะ มาดูสาวน้อยเป็นไงบ้าง
แต่ก่อนเคยเต้นที่นี่
ความจริงเอาแบบความจริงเลย
เมื่อ
ไม่เอาวันนี้สิเอาวันนี้เอาวันนี้เอาวันนี้
ตอน ชอบชอบ
เรื่องเต้ย
สนุกอยู่แล้ว
เรื่องลำ
สนุกอยู่แล้ว
ไม่เราเอาความจริงไม่อวยนะ
ไม่อวย
เอาแบบไม่อวยเลย
ตามตลอด
ไม่แบบว่ามีข้อบกพร่องอะไรตรงไหนหรือว่าเรา
ปิดเร็ว
เอาเป็นแบบว่าโอ้ปิดเร็ว เดี๋ยวเด้อจากมองนี่ ตี
เดี๋ยว
ไปล่าไปล่าสุดเขาปิดเจ็ดโมง
บอกกำลังติด กำลังติดเต้นเหมือนกัน
ล่าสุดไป
ปิดแล้ว
ปิดเจ็ดโมง
เสร็จ
ปิดแล้วปิดแล้วเหมือนกันปิดแล้ว
อ๋อโอเคทุกอย่างคือโอเคเบิร์ดยกเว้นปิดเร็วเตยเตย
กำลังติดเต้นเหมือนกันปิดแล้ว
ว้า ยเออเออเออโอ้
ฟิวบ่ได้ฟิวบ่ได้ฟิวบ่ได้
ย ไม่ได้ไม่ได้ละเดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่ละ
เพราะเพราะหัวก็มาฮอดตีสามเพราะว่าเฮ็ดงาน
อ๋อ
เฮ็ดงานแหลกมากก็เลยมาเบิ่งหมอลำ
ก็คือเลิกตีสามแล้วเพิ่งมาดูหมอลำ
ขี่มาสิบกิโล
เดี๋ยวเด้อ
ขี่มาสิบกิโลมาเบิ่งหมอลำ
เจ้า อย่าเพิ่ง เจ้ามาตีสามแต่เจ้าเมาเลยดิ เจ้าเป็นอย่างไร
เฮ็ดงานละเรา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 
เดี๋ยวร้านไหนร้านไหนร้านไหน บอกได้ไหมสามารถไม่สามารถบอกบอกได้ไหม
อักษรย่อมา
ร้านสีฟ้าร้านสีฟ้า
อักษรย่อมา
ร้านร้านสีฟ้าโอเค
อักษรย่อมา
อักษรย่อคืออะไรล่ะ
มาอุดร
มา <laughs> ไม่นะไม่เดี๋ยวเผื่อนี้ไปเที่ยวไงเออ
มาอุดร
มันเลยต้องโปรโมทช่วยกันเนาะโอเค นี
แต่ก่อนเคยเป็นแดนเซอร์ที่นี่ด้วย
่ โอ้ เลิศเลิศเลิศโอเคโอเค
ตอนเมื่อตอนม สี่ ม ห้าแต่ตอนนี้ไม่ได้กลับไปเต้นแล้วเพราะว่าทำงานแล้ว
ไม่แต่อันนี้ อันนี้เราสามารถพูดได้เลยนะว่า มาดูสาวน้อยเนี่ย เรารู้สึกแบบว่า สนุกไหมหรือว่าต้องปรับต้องปรับอะไรอีกไหม
สนุกตลอด
ประทับใจวันนี้ประทับใจ
จริงเหรอแล้วเรื่องเรื่องโชว์เรามาทันโชว์ศรีสะเกษไหม ไม่น่าทันเนาะ
กันยังว่าเหตุงาน
โอ้ยโอ้ตีสามมาตีสาม
มาตีสามหนังเล่นเรื่องโชว์
เออเออ เออโอเคโอเค แต่ว่าโดยรวมแล้วเรามาทันสนุกอยู่เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวมันต้องมีมาอุดรอีกแหละ ยังไงก็มาให้ทันหนึ่งทุ่ม แล้ว <laughs> เดี๋ยว หนึ่งทุ่มนะ
มีนักสิบ่ามีนักสิบ่า
อ่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือเตยล่าเลยแล้วค่ะเด้อ สอบถามผู้จัดก่อนเดี๋ยวถามถามผู้จัดก่อนวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ผ่านครับ
ผ่าน
ผ่านเกินคาด
เลยคาด
สี่พันห้า
ว้าวเลิศ
เลิศเลิศ
น่ารักแท้
เอามามาขอนาล่ะเดี๋ยวพ่อเจ้าจะมาโลบข้างเด้ไม่ได้ถึกหนวดนะ
นวลมังกรมาครับ
เดี๋ยวมันจะโดนหนวดนะคะ
นวลมังกรนะคะ
เออ โอเคอ่ะพรุ่งนี้เจอกันใช่ไหมคะ
เจอกัน
โอเคพรุ่งนี้เจอกันนะคะ
ไม่ใช่พรุ่งนี้หรอกวันนี้แหละ
นี่ เอาวันนี้วันนี้วันนี้ โอเคครับพี่น้องค่ะเดี๋ยวเด้อไข่เจียวข่อยไอ้นี่ใครต้องชิมไข่เจียวข่อยไม่ได้นะคะ เขาต้องเอาไข่เจียวข่อยครับนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปสนิทกันค่ะพี่น้องค่ะ